ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ routerboard นะครับ Mikrotik นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับผม H Series นะครับผมอ่า H Series ตัวนี้นะครับ H Series อ่าเป็นเราเตอร์ Mikrotik สำหรับอ่าสำหรับมือใหม่นะครับ หัดใช้งานนะครับผมเป็น routerboard Mikrotik รุ่นราคาประหยัดนะครับผมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผม อันนี้ผมซื้อมาที่ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับผมพอดี ซื้อมาตอนที่สินค้ากำลังเข้าเว็บพอดีนะครับผม โอเคครับอ่ามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะมีตัว Mikrotik หนึ่งนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็สายอ่า แล้วก็สาย power นะครับ อะแดปเตอร์ หนึ่งชิ้นนะครับผม อ่านี่นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ เล็กน้อยนะครับผมอ่า คู่มือ router board hAP lite นะครับผม นี่นะครับ โอเคครับ อ่า นี่นะครับรูปหน้าตาของ Mikrotik นะครับผมอ่ารุ่นเริ่มต้นนะครับผมสำหรับทดลองนะครับสำหรับมือใหม่หัดลองนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่าก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับผมระบายความร้อนนะครับอ่าตรงนี้ด้านล่างด้านข้างนะครับ ตรงใต้ฐานนะครับ เวลาใช้งานก็จะตั้งกันแบบนี้นะครับอ่าตั้งแบบนี้นะครับ หรือว่านอนแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า ก็จะเจอนะครับว่าจะมีอยู่ด้วยกันนะครับอ่า สี่พอร์ตแลนนะครับผมอ่าสี่พอร์ตแลนนะครับ ช่องที่หนึ่งนะครับเป็นช่องจ่ายพลังงานจาก อะแดปเตอร์นะครับเป็น power นะครับ ส่วน ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับใช้สำหรับรีเซ็ตอุปกรณ์ Mikrotik ของเรานะครับ อันนี้ไฟแสดงสถานะนะครับผมไฟแสดงสถานะ power นะครับผม โอเค อันนี้ช่องที่สองช่องที่หนึ่งนะครับเป็นสายเข้าเน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับผม ช่องที่สองนะครับก็จะเป็น สายเข้าสำหรับการ config ค่านะครับ สามและสี่ก็จะเป็นพอร์ตแลนนะครับสามารถใช้พอร์ตแลนได้นะครับเมื่อเราตั้งค่าให้มันสามารถทำงานได้นะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น รูปร่างหน้าตาของ hAP lite ตัวนี้นะครับ Mikrotik สำหรับมือใหม่นะครับหัดลองหัดเล่นนะครับผม นี่นะครับ หาซื้อได้ที่เว็บไซต์ Mikrotik นะครับผม อันนี้ผมซื้อมาที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า โอเคครับอ่า Mikrotik นะครับนี่ Mikrotik ซื้อมาจาก Mikrotik Thailand นะครับอ่า ครับผมก่อนเริ่มต้นใช้งานนะครับผมก็มาทำการรีเซ็ตอุปกรณ์กันก่อนนะครับผมอ่า สิ่งที่ต้องมีนะครับในการรีเซ็ตนะครับก็ง่ายๆนะครับก็มีอะแดปเตอร์แล้วก็เครื่องนั่นเองนะครับผม ครับผมก่อนอื่นนะครับก็มาทำการเสียบสายจ่ายไฟให้กับตัว Mikrotik ก่อนนะครับผมอ่านี่นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับทำการกดที่ปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับปุ่มรีเซ็ตอ่านี่นะครับกดที่ปุ่มรีเซ็ตตัวนี้ค้างไว้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับอ่านี่นะครับทำการ เสียบปลั๊ก power สาย power นะครับแล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับอ่า อ่ากดค้างไว้นะครับผมกดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กนะครับผมโอเค จากนั้นก็เปิดสวิตช์อ่าแล้วก็กดปุ่มรีเซ็ตค้างไว้นะครับอ่า ประมาณสิบห้าวินาทีนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ปล่อยนะครับอ่ารอให้มันรีเซ็ตนะครับ ก็ทำการรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับผมหลักๆก็คือนะครับผมทำการ กดปุ่มรีเซ็ตไว้นะครับผม จากนั้นนะครับก็ทำการ เสียบสายอะแดปเตอร์นะครับเพื่อจ่ายไฟนะครับในขณะเดียวกันก็กดปุ่ม power ก่อนนะครับก่อนที่จะเสียบสายจ่ายไฟให้กับตัว Mikrotik ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการรีเซ็ตนะครับของตัว Mikrotik ตัวนี้นะครับ โอเคครับผมจากนั้นนะครับ เราก็นำสายแลนนะครับผมสายแลนนะครับ นำสายแลน อินเทอร์เน็ตนะครับมาเสียบเข้าพอร์ตที่หนึ่งนะครับ สายแลนอินเทอร์เน็ตมาเสียบเข้าพอร์ตที่หนึ่งนะครับผม จากนั้นนะครับนำสายที่จะต่อเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือโน้ตบุ๊กนะครับมาใส่ มาเสียบช่องที่สองนะครับเพื่อเป็นพอร์ต config นะครับผมโอเคจากนั้นก็ลองดาวน์โหลด โ Program Winbox ของ Mikrotik มา เข้าสู่ตัวระบบเพื่อตั้งค่าเซตค่านะครับผม โอเคครับผมสำหรับการรีเซ็ตตัว Mikrotik ตัวนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ลองแล้วนะครับหากมันรีเซ็ตไม่ ได้นะครับก็ให้ ทำวิธีเดียวกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ครับผมเมื่อทำการต่ออุปกรณ์ Mikrotik เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการต่อสายแลนนะครับที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าพอร์ตที่หนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ ไอสายแลนช่องที่สองนะครับ ให้ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อทำการ config นะครับ ผ่าน โปรแกรม Winbox นะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับผม เข้าไปที่ Google นะครับผม เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่า Winbox นะครับ เข้าไปหาคำว่า Winbox แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้า Mikrotik นะครับ Route and Wireless and Software นะครับ เข้าไปนะครับ จะเจอโปรแกรมนะครับ Winbox นะครับผม แล้วก็จะมีรายการอัปเดตนะครับ ซอฟต์แวร์เครื่อง Mikrotik ด้วยนะครับผม สามารถเช็คได้ที่ตรงนี้นะครับ ซอฟต์แวร์ Mikrotik นะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลด Winbox กันนะครับผม กดไปที่ Winbox นะครับ แล้วก็เลือก ระบบปฏิบัติการนะครับ อันนี้เป็นของผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ คลิกไปที่ หกสิบสี่ บิตนะครับ คลิกไป รอให้มันดาวน์โหลดนะครับ เริ่มดาวน์โหลดแล้วนะครับผม โอเคครับ จากนั้นก็เปิดแสดงในโฟลเดอร์ โอเคครับปึ๊บ อ่า ก็คัดลอกออกมานะครับ อ่า ปึ๊บ วาง อ่า อันนี้คือ หน้าตาของตัว Program Winbox นะครับผม อันนี้คือหน้าตาของตัว Program Winbox เป็นสีฟ้านะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกขวา Open หรือว่า Double Click ก็ได้นะครับ อ่า ดับเบิลคลิกขึ้นมา ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ติ๊กถูกยอมรับ แล้วก็ ยอมรับเงื่อนไขไป อนุญาตไปนะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผม Winbox ครับ Winbox ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรามาที่นี่นะครับ Everboard นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง ก็จะเจอตัว Mikrotik ของเรานะครับ นี่ ใน Mikrotik เวอร์ชันรุ่นนะครับ บอร์ดอะไรนะครับผม อ่า นะครับ ล็อกอินครั้งแรกนะครับผม ล็อกอินครั้งแรกนะครับ ก็ให้มาติ๊กถูกเก็บ password เราไว้นะครับ ให้ใช้ครั้งต่อไปนะครับ Auto Reconnect นะครับ เมื่อทำการ reboot นะครับ ก็ติ๊กไว้นะครับ เมื่อเรา ได้แบบนี้นะครับ รหัสแรกนะครับ ก็จะเป็นล็อกอินก็จะเป็นแอดมินนะครับผม password ก็จะไม่มีนะครับผม อันนี้เป็นเมื่อเรารีเซ็ตแล้วนะครับ password แรกก็จะไม่มีนะครับ อ่า นะครับ เราสามารถเข้าผ่าน แมค address ได้นะครับ แล้วก็เข้าผ่าน ไอ พี address ได้นะครับ ในกรณีที่ ไอ พี เรามีปัญหานะครับ เราสามารถเข้าผ่าน แมค address ได้นะครับ ผมไปแก้ไขให้เราสามารถใช้ ไอ พี ได้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ อันนี้เลือกเป็น ไอ พี address นะครับผมก็จะขึ้น connect to ไอ พี อ่า ไอ พี นี้นะครับ แล้วก็ login เป็น admin นะครับ แล้วก็ใส่ password ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นก็มาเลือกหน้านี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ไอ พี address จากนั้นก็มาที่ connect ครับ โอเค จากนั้นก็มาที่ System Password Password นะครับ โอเคครับ แล้วก็ใส่ password ใหม่ แล้วก็ย้ำ password เดิมอีกรอบนึง แล้วก็ change โอเคครับ สามารถเปลี่ยน password ได้แล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปสู่ระบบอีกครั้งนะครับ exit ออกไปนะครับ ลองเข้า Program อีกรอบ โอเค แล้วก็เลือกเป็น address นะครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งขึ้นมาใหม่เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เก็บ password ไว้ในกรณีที่เข้ามาอีกครั้งนะครับ จะต้องไม่เราจะได้ไม่พิมพ์อีกนะครับ Auto นะครับ Auto Connect นะครับ เมื่อเรา reboot หรือว่าเครื่องเกิดดับไปนะครับ แล้วก็กดที่ Connect ครับ อ่า ก็จะเข้าสู่หน้า Mikrotik เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับการตั้งค่า password นะครับ Mikrotik นะครับ ต่อไปนะครับ System นะครับผม แล้วก็มาที่ อ่า อันนี้ Reboot ไม่ใช่ นี่ เอส เอ็น ที นะครับ เอส เอ็น ที พี นะครับ Client นะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งเวลานะครับจากเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อ่า ก็ให้มาติ๊กถูก enable ตัวนี้นะครับ ใช้ router time ครับ แล้วก็มาใช้ตรงนี้นะครับผม เป็น ดี ที พี server นะครับ เวลานะครับผม ก็ไปที่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้มาตรฐานประเทศไทยนะครับ เวลามาตรฐานประเทศไทยนะครับ กรมอุทกศาสตร์และกองทัพเรือนะครับผมเราก็จะมาทำการ copy server ตัวนี้นะครับอ่า copy นะครับคัดลอกไปนะครับ ก็เอามาใส่เลยนะครับอ่าแล้วก็ time สองนะครับ server สองโอเคแล้วก็ apply นะครับ แล้วก็โอเคนะครับอ่าก็คลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ show time นะครับอ่าเวลาจะตรงแล้วนะครับ show data นะครับสู่ความ ซี พี ยู memory แล้วก็นี่นะครับ เวลาที่ทำงานนะครับ ตอนนี้ใช้งานมา ยี่สิบสาม นาทีแล้วนะครับอ่ะ โอเคครับ อ่ะต่อไปนะครับ ตั้งเวลาเสร็จแล้วนะครับ เวลาตรงแล้วนะครับ มาที่ interface นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับอืมก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ใช้แค่สองพอร์ตนะครับ พอร์ตอินเทอร์เน็ต พอร์ตอีเทอร์หนึ่งนะครับ กับพอร์ต config กับคอมเครื่องเรานะครับ ก็อยู่อีเทอร์สองครับ สาม สี่ ยังไม่ได้ใช้นะครับผม โอเคครับ รูปร่างหน้าตาของ Mikrotik ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง reboot นะครับผม shutdown license นะครับผม auto upgrade นะครับ ครับผมสำหรับการแนะนำนะครับตัว Mikrotik นะครับผม Hard Drive นะครับ ตัวสำหรับเริ่มต้นสำหรับผู้กำลังเริ่มต้นใช้งาน Mikrotik นะครับ ก็สามารถหาซื้อตัวนี้มาใช้งานนะครับ ทดสอบได้นะครับผมฟังก์ชันอาจจะไม่เยอะเท่ากับตัวที่ราคาเป็น สองสาม หมื่นนะครับ หรือแสนบาทนะครับผม แต่ว่าก็เป็นเครื่องที่ไว้สำหรับมือใหม่นะครับ ทดลองใช้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เป็นแนวทางในการใช้งาน Mikrotik นะครับผม ของคุณที่สนใจได้นะครับผม เอาไว้โอกาสหน้าจะมาแนะนำการใช้เบื้องต้นนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel